รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ทราบถึงที่มาของโครงการคลินิกเคลื่อนที่สำรวจความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันค่ะ ระหว่างศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และสภากาชาดไทย รวมถึงรายละเอียดการค้นหาสำรวจผู้ที่มีความผิดปกติและการรักษากันไปแล้วนะคะ อีกขั้นตอนหนึ่งที่ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากก็คือการติดตามผลค่ะ ในโครงการก็จะมีการติดตามประสานงานกับผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด เพื่อให้พวกเขาเข้าถึงบริการและการตรวจรักษาอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญนะคะในโครงการมีการดูแลกันทั้งทางกายใจและสังคม โดยมีความมุ่งหวังที่จะให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นการสร้างพลังใจ สร้างชีวิตใหม่ให้พวกเขาค่ะ
รักษาทาง ทางกายแล้วเนี่ยเราก็มารักษาทางใจด้วยมีโครงการ ชีวิตนี้ยังมีหวังนะครับให้ความมั่นใจกับเขาให้กำลังใจกับเขา โครงการนับถือตนเอง เกิดความมั่นใจในตนเองเพราะเพราะว่าผู้ป่วยเหล่านี้กับครอบครัวนะฮะเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองบางทีก็ไม่กล้าเข้าสังคม แล้วก็ไม่กล้าไปโรงเรียนก็ไม่ได้รับการศึกษา เราก็มีโครงการจัดงานวันเด็ก นะครับสำหรับเขาเรียกว่าวันพบปะ สังสรรค์ครอบครัวครอบครัวของของศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์ก็คือผู้ป่วยพิการเหล่านี้นะครับออกเงินนี้เขาเดินทางมาอย่างปีที่ผ่านมานี้ก็ไปที่เขาเขียวพาเขาไปโอ้เขาเขา happy มากนะครับ ก่อนนู้นก็ไป ดรีมเวิลด์ไปอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับปีปีละครั้งครับก็ใช้จ่ายเงินของศูนย์เพื่อ ฟื้นฟูจิตใจเขาด้วยและครอบครัวด้วยนะฮะก็เกิดความมั่นใจขึ้นนอกจากนั้นเราก็มีโครงการ ทุนการศึกษา ได้จากมูลนิธิ Gulf Energy นะครับก็มาช่วย ในด้านให้ทุนการศึกษากับผู้ป่วยของศูนย์นะครับปีละสามสิบทุน แล้วก็ให้มาสามปีแล้ว ให้ไปแล้วแปดสิบสี่รายนะฮะปีนี้กำลังจะให้อีกครับก็เป็นบุญการกุศลที่ทำร่วมกันหมด นอกเหนือจากนั้นก็มี สร้างเสริม อาชีพนะฮะให้กับครอบครัวผู้ป่วยพิการนี้ อย่างเช่นยกตัวอย่างก็ไปที่มูลนิธิมีชัยพัฒนา โรงเรียนมีชัยพัฒนาไปที่บุรีรัมย์มีสาขาอยู่ที่พัทยาเงี้ยเอาครอบครัวไปปลูกผักปลูกอะไรพวกนี้ครับให้เขามีอาชีพ ไม่ต้องไปซื้อกินบางทีเหลือก็เอาไปขายปลูกถั่วงอกทำง่ายๆนะครับซึ่งเป็นเป็น ผักที่หากินได้ง่ายๆคุณมีชัยวีระพิทยาก็ให้ความร่วมมือทำบุญร่วมกันครับกับศูนย์ด้วยครับ
เหล่ากาชาดมีอยู่เจ็ดสิบหกจังหวัดตั้งตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สี่ ส่วนหนึ่งแล้วก็พอปีสองพันห้าร้อย แปดเนี่ยก็มีการจัดตั้งครบทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดแต่นี่เมื่อมีศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์เพื่อแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะขึ้นมาในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ย ในการที่เราจะนำ ผู้ป่วยที่มีความพิการบนใบหน้าหรือกะโหลกศีรษะเนี่ยซึ่งอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยมันก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือไม่สะดวกนะครับนโยบายอย่างหนึ่งของสภากาชาดไทยเราพยายามจะเอาบริการการแพทย์และพยาบาลที่มีความก้าวหน้าเนี่ยหรือต้องอาศัยหมอเฉพาะทางเนี่ยลงไปบริการพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึงดังนั้นโครงการแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะเนี่ยก็เป็นโครงการหนึ่งของสภากาชาดไทยที่ต้องการไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนภูมิภาคหรือในต่างจังหวัดเนี่ยให้รับบริการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการไปแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะเนี่ยบทบาทของเหล่ากาชาดจังหวัด ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดกับกิ่งกาชาดอำเภออีกสองร้อยแปดสิบเก้ากิ่งกาชาดนั้นขณะนี้ก็คือ เผยแพร่การใช้แอปพลิเคชันในการ สำรวจคนไข้ต่างๆที่มีความประสงค์ จากอะไรให้คุณหมอดูว่าตัวเองนั้นน่ะพิการแบบนี้มีภาพใบหน้าอย่างนี้หรือกะโหลกศีรษะแบบนี้จะแก้ไขได้หรือไม่อันนี้ทางท่านนายกเหล่ากาชาดกับคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดเนี่ยจะเป็นผู้รณรงค์และก็เผยแพร่แอปพลิเคชันนี้เป็นการช่วยเหลือ
นะครับการดำเนินงานของศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยนะครับ ด้วยความที่มีแนวนโยบายที่ผมริเริ่มมาว่าต้องดูกายใจสังคมเนี่ย มันแน่นอนเลยว่ามันจะต้องใช้ทุนทรัพย์พอสมควรนะครับแล้วเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำให้คนไข้เราได้รับการรักษาโดยที่เขาไม่ต้องห่วง เรื่องภาระค่าใช้จ่าย นะเราโดยเรามีนักสังคมสงเคราะห์เป็นผู้สัมภาษณ์แล้วก็ช่วยเหลืออย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับ ทุนทรัพย์ทั้งหมดนี้เนี่ย จึงกลายเป็นเงินที่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือนะครับรวมทั้งการซื้อเครื่องมือแพทย์หรือเทคโนโลยีที่ดีๆที่จะมาใช้กับคนไข้ เมื่อเริ่มแรกที่เราทำตรงนี้เนี่ยนะครับอาจารย์จรัญแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านในสมัยนั้นเนี่ยที่เริ่มตั้งเป็นกลุ่มคณะทำงานเนี่ยยังไม่เป็นศูนย์เลยนะครับ ยังไม่ได้มาเป็นศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยท่านก็ ใช้ความสามารถนะครับของท่านเองในการตั้งกองทุนเป็นบัญชีเงินฝากในธนาคารจำนวนเงินมีไม่เยอะท่านเหล่านั้นอาจารย์สมัยนั้นเนี่ยก็ใช้เงินของตัวเองใช้เงินที่ได้จากผู้บริจาคจำนวนเล็กๆน้อยๆตั้งเป็นกองทุนเล็กๆแต่พอผมกลับมาผมคิดเริ่มเรื่องการตั้งศูนย์ขึ้นมาเนี่ยจนกระทั่งเรามีศูนย์ขึ้นมาเนี่ย ผมก็เสนอไอเดียเสนอความคิดว่าทำอย่างเงี้ยไม่พอ ก็ถึงได้เกิดงานประชาสัมพันธ์ขึ้นนะครับทำให้การบริจาคเพิ่มมากขึ้นจากประชาชนทั่วไปเลยนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าจุด เปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยมีผู้สนับสนุนเยอะมากๆเลยเนี่ยก็เกิดจากการที่ เราเนี่ยได้ไปขอความช่วยเหลือจากสำนักงานจัดหารายได้ของสภากาชาดไทยนะครับ ตั้งแต่ที่เราได้รับความช่วยเหลือจากสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยเนี่ยครับทำให้เราได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนบริจาค เพิ่มมากขึ้นอย่างมากนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับซึ่งผู้ที่ช่วยเหลือเรามาถึงทุกวันนี้เนี่ยมีทั้ง บุคคลนะครับที่เป็นข้าบดีเป็นนักธุรกิจนะครับเป็นบริษัทห้างร้านประชาชนทั่วไปธรรมดา จำนวนมากมายนะครับหลายๆท่านเนี่ยอย่างคุณกมลาสุโกศลและครอบครัวเนี่ยนะครับเป็นผู้ช่วยเหลือเราหลักเลยนะครับโดยที่ท่าน และครอบครัวเนี่ยไม่ คิดที่จะประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆที่ท่านทำเลยนะครับไม่เคย ท่านไม่เคยไปพูดหรือว่าโฆษณาหรือว่าประชาสัมพันธ์เรื่องพวกนี้เลยไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะครับไม่รู้จะกล่าวขอบคุณยังไง จะมีความรู้สึกว่าสิ่งดีๆที่ผู้บริจาคทั้งหลายทำนะครับ ทั้งผู้บริจาครายใหญ่ผู้บริจาครายย่อยเนี่ย มัน ทำให้เป็นกำลังใจผมคิดว่าเป็นกำลังใจและเป็นพลังที่ทำให้ตัวผมเองแล้วก็คนในศูนย์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีความ สามารถแล้วก็มีพลังในการที่จะทำงานดีๆตรงนี้ต่อไป นะครับ ผมจึงอยากจะเป็นตัวแทนของคนที่ดูแลคนไข้นะครับทั้งที่อยู่ที่นี่ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์ แล้วก็โรงพยาบาลอื่นๆทั่วประเทศนะครับศูนย์ ปากแหว่งเพดานโหว่แล้วก็ศูนย์เฉพาะทางทางด้านนี้ทั่วประเทศที่เขาดูแลคนไข้กลุ่มนี้อยู่แต่ว่าเขาอาจจะไม่เคย ได้รับความ ไม่ไม่มองไม่เห็นคนไม่รู้จักอะไรเนี่ยนะครับอยากจะเป็นตัวแทนที่จะขอบคุณผู้บริจาคทุกท่านนะครับไม่ว่าจะบริจาคที่ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์หรือจะบริจาค ที่อื่นที่ไหนก็ตามนะรูปแบบใดต่างๆก็ตามเนี่ยนะครับ ก็อยากจะเป็นตัวแทนขอบคุณแล้วก็อยากจะบอกว่าพวกเราเนี่ยซาบซึ้งในความช่วยเหลือนี้นะครับ
การเริ่มต้นของ ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยซึ่งมีคุณหมอจรัญแล้วก็คุณหมอนนท์เป็น ต้องบอกว่าเป็น ผู้นำหรือผู้ที่ดูแลศูนย์แห่งนี้นะคะมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะสำนักงานจัดหารายได้เนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าไปร่วมสนับสนุน มาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ เพิ่งเริ่มจัดตั้งศูนย์นะคะตอนนั้นต้องบอกว่าศูนย์เนี่ยจะไม่ค่อยมีงบประมาณนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักยังไม่รู้ว่าศูนย์แห่งนี้มีภารกิจอะไรหรือช่วยพี่น้องประชาชนอย่างไรนะคะสำนักงานจัดหารายได้ได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับคุณหมอจรัญนะคะแล้วก็คุณหมอนนท์ว่า สิ่งที่ทางศูนย์ได้ทำเนี่ยก็คือการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ มีความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะซึ่ง มักจะเกิดขึ้นกับครอบครัวที่ต้องบอกว่าขาดทุนทรัพย์นะคะมีรายได้น้อยหรือแทบจะเรียกว่าเป็นผู้ยากไร้หรือผู้ด้อยโอกาสเลยก็ว่าได้แต่ว่าการรักษาเนี่ยค่ะต้องต้องใช้ต้องเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือนะคะที่ค่อนข้างแพงนะคะแล้วก็การรักษาต่อครั้งเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานะคะทั้งผ่าตัดทั้งพบหมอนะคะกว่าที่ผู้พิการบนใบหน้าหนึ่งท่านเนี่ยจะกลับมามีคุณภาพชีวิตได้ดีเนี่ยบางบางเคสเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นสิบ สิบปีถึงจะกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีแต่ งบประมาณที่ที่ต้องใช้เนี่ย เริ่มต้นศูนย์เนี่ยงบประมาณน้อยมากนั้นพอมีโอกาสได้มีคุยกับคุณหมอจรัญกับคุณหมอนนท์ว่าเอ๊ะทางสำนักงานจัดหารายได้น่ะจะช่วยระดมทุนให้กับคุณหมอเพื่อที่จะเสริมงบประมาณให้คุณหมอได้ไปช่วย ผู้ผู้ป่วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยได้อย่างไร เริ่มต้นที่เรา ช่วยคุณหมอเลยก็คือเราก็มีการจัดทำเอกสารเชิญชวนบริจาค ทางไปรษณีย์นะคะก็เรียกว่า direct mail นะคะส่งไปหาผู้บริจาคเราคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยไม่บริจาคก็ได้รู้ว่าศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าเนี่ย ทำงานช่วยเหลือประชาชนยังไงโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีความพิการซึ่งซึ่งเขาต้องบอกว่าทนทุกข์ทรมานมากนะคะแล้วก็ ขาดโอกาสในการเข้าถึงและเป็นการรักษาที่ค่อนยากค่อนข้างยากและซับซ้อนนะคะเป็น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 กิจกรรมแรกที่เราทำให้คุณหมอนะคะก็ทำให้ ประชาชนได้รู้จักศูนย์นี้มากขึ้นนะคะและต่อมาเนี่ยก็คุณหมอก็จะมีโอกาสได้ ทำกิจกรรมที่เรียกว่า วันพบปะผู้ป่วยชีวิตนี้ยังมีหวังนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำนักงานจัดหารายได้ก็เข้าไปร่วมสนับสนุนนะคะซึ่งก็มีการจัดเป็นประจำทุกปีนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเหมือนเป็นวันเด็กของผู้ป่วยในขณะเดียวกันการจัดกิจกรรมก็ต้องใช้เงินนะคะเราก็มีการบอกบุญไปให้กับประชาชนได้ได้บริจาคกัน อันนี้ก็จะเป็นเป็นส่วนที่สองที่เราได้ร่วมกันจัดให้กับคุณหมอ
โครงการคลินิกเคลื่อนที่เพื่อสำรวจความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะเนี่ยเป็นโครงการ เฉลิมพระเกียรติอีกโครงการหนึ่งที่เรามีความที่เรามีจุดมุ่งหมายนะครับที่จะนำ บริการทางการแพทย์และพยาบาลโดยเฉพาะแพทย์เฉพาะทางเนี่ย ลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ห่างไกลเพราะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ห่างไกลนะครับตนเองเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะเห็นว่าลูกหลานตัวเองเนี่ยมีความพิการมาตั้งแต่เกิดแล้วไม่รู้จะรักษาได้หรือไม่ได้ก็อย่ารีรอหรืออย่าได้อับอายครับติดต่อกับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำบลหรือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลอสมหรือจะมาที่จังหวัดพบกับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหรือกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดก็ได้ครับแล้วก็สอบถามเรื่องการใช้แอปเรื่องนี้นะครับ เเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดพี่น้องประชาชน เห็นดีเห็นงามหรืออยากจะทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลก็เชิญชวนนะครับ บริจาค เงินบริจาคทรัพย์สินเนี่ยนะครับเข้าสู่โครงการนี้ผ่านสำนักงาน จัดหารายได้สภากาชาดไทยซึ่งก็มีแอปพลิเคชันเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถ ออกใบเสร็จทางออนไลน์ได้เลยเอาไปลด ภาษีประจำปีรายได้บุคคลเนี่ยได้ถึงสองเท่าเหมือนกับท่านไปบริจาคกับหน่วยงานการกุศลหรือโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเราไม่ได้ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ใช่คุณหมอไม่สามารถจะมาร่วมโครงการได้จะสนับสนุนเงินบริจาคก็ยินดีครับ
ในฐานะที่ ดูแลในเรื่องของการ รับบริจาคหรือระดมทุนนะคะ ที่สำนักงานจัดหารายได้จะต้องดำเนินภารกิจสนับสนุนงานต่างๆนั้น พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่แห่งโอกาสพื้นที่แห่งการให้ก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์นะคะ ถ้าผู้ที่ชมรายการหนึ่งในพระราชดำริ นะคะได้ เล็งเห็นว่างานที่สภากาชาดไทยดูแลพี่น้องประชาชนนะคะเป็นเป็นงานที่ทุกท่านอยากจะสนับสนุนช่วยเหลือก็ เรียน เชิญชวนนะคะมาร่วมบริจาคเงินและที่สำคัญก็คือว่าอยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจว่า ผู้ป่วยที่มีความพิการบนใบหน้านะคะอยาก ได้รับโอกาสจากทุกท่านนะคะเขายังมีความหวังนะคะอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ชมรายการนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เป้าหมายสุดท้ายเลยก็คือคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วย เราอยากให้ผู้ป่วยที่ ผู้ที่มีความผิดปกติบนใบหน้าเนี่ยนะครับ เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี ตามศักยภาพของเขาอะครับ อยากให้เขาเป็นผู้ที่ พึ่งพาตนเองได้แล้วก็ได้รับการยอมรับในสังคม ฉะนั้นผมขอสองอย่างก็คือขอให้ผู้ป่วยเหล่านี้ได้รับการรักษา ที่มีคุณภาพในเวลาที่เหมาะสมกับขอให้คนในสังคมเนี่ย ยอมรับ แล้วก็ให้โอกาส คนที่มีความผิดปกติบนใบหน้า เสมือนกับคนอื่นๆที่ไม่ได้มีความผิดปกติหรือร่างกายสมบูรณ์ ถ้าเมื่อไหร่สองส่วนนี้ เป็นไปได้ผมคิดว่าอันนี้คือบรรลุวัตถุประสงค์ของผม
ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านทุกอย่างนะครับ ที่ ทรงพระมหากรุณาธิคุณนะครับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จ ชนกาธิเบศรนะครับแล้วก็สมเด็จพระเทพรัตน์แล้วก็ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ ได้ ประทานพระราชทานความกรุณามาที่ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ก็ได้ให้กระจายไปกับผู้ป่วยเหล่านี้ แล้วก็มีผู้ที่เห็นความสำคัญของการรักษาผู้ป่วยเหล่านี้เหมือนการชุบชีวิตใหม่ให้เขายังมีผู้ที่ไม่ได้เอ่ยนามบริจาคมาทาง โอนเงินมาให้นะครับที่ศูนย์อยู่เป็นประจำน้อยบ้างมากบ้างไม่สำคัญอะไรแต่ว่าสำคัญที่จิตใจเขา ช่างสูงส่งเหลือเกินนะครับที่ที่ที่ให้กับเด็กพิการเหล่านี้ เหล่านี้เราก็ใช้เงินให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ คิดว่าผลบุญต่างๆนั้นคงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ซึ่งซึ่งที่กล่าวมาและไม่ได้กล่าวทั้งหมดนะฮะจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ จะนึกสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา ทุกประการครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสร้างความหวัง สร้างพลังใจ ให้ผู้ป่วยที่มีความผิดปกติบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ ให้พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างแข็งแรง ทั้งกายและใจกันได้นะคะ เพราะพวกเขาถือเป็นคนปกติ เพียงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเขาเลือกไม่ได้ค่ะ การที่สังคมให้การยอมรับและหยิบยื่นโอกาส จะช่วยให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคน มูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ